สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผม Joefy Hendrix เช่นเคยนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆแนะนำเข้ามาว่าอยากให้อธิบายเรื่องของ ทู ไฟว์ วัน คืออะไรนะครับ ทู ไฟว์ วัน นี้ก็คือเหมือนเป็นลำดับของ ลำดับของโน้ตหรือว่าลำดับของคอร์ดที่อยู่ใน สเกลหรือว่า diatonic scale หรือว่า diatonic chord นะครับ ทีนี้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับไม่ต้องไม่ต้องคิดว่ามันจะยากเกินไป คิดว่าพวกเราน่าจะเข้าใจได้นะครับ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่เป็นมือใหม่เนาะก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ รับรองว่าดูคลิปนี้จบ สามารถเข้าใจแล้วก็เล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยนะครับ หรือว่าสามารถ donate ค่ากาแฟได้นะครับผม โอเค มาเริ่มก่อนนะครับ ทู ไฟว์ วัน วันนี้ผมนำเสนอเป็นแบบรูปแบบเป็นกระดาษเขียนแบบนี้แบบอนาล็อกเลยนะครับ ก็คือ ทู ไฟว์ วัน ก็คือลำดับคอร์ดที่ สอง ห้า แล้วก็ตัวที่ หนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าเราบอกว่าคีย์ C โน้ตในคีย์ C จะต้องมีโน้ต C D E F G A B นะครับ แล้วก็จบที่ C อีกหนึ่งตัว ปกติโน้ตเราจะมีทั้งหมด เจ็ด ตัว ถ้าเราไม่นับตัวที่ติด sharp ติดแฟลตนะครับ ที่อยู่ใน diatonic นะครับ ก็คือเรามาดูกันก่อน diatonic คืออะไร นะครับ diatonic ก็คือเป็นลำดับของโน้ตที่มันอยู่ในสเกลนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองจับกีตาร์ขึ้นมาแล้วเราลองไล่ ใช่ไหมครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ ก็คือโน้ต C D E F G A B C นะครับ โน้ตตัวที่ หนึ่ง ก็คือโน้ต C นั่นหมายความว่านั่นคือ หนึ่ง ของ diatonic chord ของ C major scale นะครับ แสดงว่า สอง ก็ต้องเป็น โน้ตตัว D ใช่ไหมครับ สาม ก็ต้องเป็นโน้ตตัว E สี่ต้องเป็นโน้ตตัว F ห้า เป็นโน้ตตัว G ต่อไป หก เป็นโน้ตตัว A เจ็ด เป็นโน้ตตัว B แล้วก็จบที่ตัวที่ แปด ก็คือโน้ต C เหมือนเดิมที่เราชอบเรียกกันว่าคู่ แปด นั่นเองนะครับ ทีนี้การเล่น ทู ไฟว์ วัน ถูกเอามาใช้ในเพลงทั่วๆไปครับ เราเคยได้ยินแน่นอน ใช้ในการส่งเข้าหาหลักๆที่เราจะได้ยินกันเป็นส่วนใหญ่คือใช้ในการส่งเข้าหาคอร์ดลำดับที่ สี่ ของในคีย์นั้นๆ ยกตัวอย่างถ้าเราจะส่งเข้าหาคอร์ดลำดับที่ สี่ ในคีย์ C อ่ะเราลองมาดู C major scale ถ้าตัว C เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวโทนิกของสเกล ตัวที่ สอง ก็คือโน้ต D ใช่ไหมครับ ตัวที่ สาม คือโน้ต E ทีนี้เราจะส่งเข้าหาคอร์ด F นะครับ เข้าหาคอร์ด F ให้แทน F เป็นหนึ่งนะครับแล้วดูตัวที่สองของ F คืออะไร ถ้าเรามองปุ๊บ มันก็คือโน้ตตัวที่ นี่ไงครับ ก็คือ G แต่เราจะเล่นคอร์ด G เพื่อเล่นแทนที่เป็น ทู ไฟว์ ของของ F ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการใช้คอร์ดนอกนอกคีย์ เราจะคิดให้ F เป็นหนึ่ง เมื่อ F เป็นหนึ่ง เราจะมองว่า F นั่นคือ F major ก็คือคีย์ F ทีนี้คีย์ F จะไม่มีโน้ตลำดับตามนี้แล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับของระยะห่างของเสียงที่เราจะเห็นสัญลักษณ์เป็น สัญลักษณ์ whole tone semitone พวกนี้ครับ ถ้า เราลองมาหากันดู ถ้า ให้ F เป็นหนึ่ง สอง ของ F คือ G แสดงว่าคอร์ดลำดับที่สองของใน F major scale ต้องเป็นคอร์ด minor อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับสำหรับใครที่พอมีพื้นฐานแล้วเนาะนะครับ แสดงว่าคอร์ดที่สอง คอร์ดที่สาม คอร์ดที่หก คอร์ดเหล่านี้เป็นคอร์ด minor ก็คือเป็นคอร์ดที่ต้องเล่นเป็น minor นะครับ เสียงก็จะเศร้าๆ ทีนี้ ถ้าให้สองของ F ก็คือ G คอร์ดที่จะต้องเล่นก็คือ G minor นะครับ เป็นสอง ส่วนห้าของ F คืออะไรเรานับไปครับ ตรงนี้ให้ F เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าห้าก็คือ C นั่นก็คือ ทู ไฟว์ ของ F อ่ะ ก็จะได้เป็น ทู ไฟว์ วัน กลับไปหาคอร์ดที่หนึ่งที่เราสมมติให้ก็คือเป็นคอร์ด F เพราะฉะนั้นคอร์ดที่เราจะต้องเล่นใน ทู ไฟว์ ของ Major มันก็จะเป็นการเล่นคอร์ดลำดับตามนี้ครับ อ่า คอร์ดที่สองให้เล่นเป็น minor เซเว่น นะครับ คอร์ดที่ห้าให้เล่นเป็น dominant เซเว่น ส่วน คอร์ดที่หนึ่งเราก็เล่นเป็น major ธรรมดาปกตินะครับ อ่ายกตัวอย่าง เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปในคีย์ C ใช่ไหมครับ อ่า เราเล่นเพลงคีย์ C มาปกติ เราอยากจะไปคอร์ด F อย่างเงี้ยมันก็ไม่มี movement ของของดนตรีใช่ไหมครับ เราอยากจะใส่ ทู ไฟว์ เพื่อวิ่งไปหา F ก็เป็นสองของ F ก็คือ F เอ่อ G minor แล้วก็ C เซเว่น หรือว่า C dominant เซเว่น นะครับ ก็กลับไปหา F ทางเดินคอร์ดที่เราจะได้จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะแล้วก็ความรู้สึกว่าเราเป็นการใช้ ทู ไฟว์ วิ่งไปหา F ก็คือเป็นการยืมคอร์ดนอกสเกลมาใช้นั่นเอง ก็คือใช้คอร์ดสองของคีย์ F major คอร์ดห้าของคีย์ F major ก็คือ C dominant เซเว่น แล้วก็วิ่งเข้ามาคอร์ด F ซึ่งคอร์ด F เนี่ย ถ้าเราเล่นเพลงในคีย์ C F มันก็คือลำดับที่สี่ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ ทีนี้หลักการนี้เราก็เอาไปใช้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตาม สมมุติเราอยากจะส่งเข้าหาคอร์ดที่สี่ แต่เราจะใช้ two five ของคอร์ดนั้นๆ อย่างเช่นในคีย์ C เพลงที่จะส่งไปหาคอร์ด F ยกตัวอย่างเพลงลงใจของโบกี้และออนก็ได้ครับ เนี่ยลักษณะนี้ก็มีการใช้ two five one ของ คีย์ F แต่จริงๆเพลงที่เล่นคือเพลง คีย์ C นะครับ อันนี้ลักษณะแรกของการใช้ two five one มันจะมี two five one major ครับเพื่อนๆ two five one major คอร์ดที่ใช้ก็ต้องเป็นคอร์ด minor เซเว่น นะครับ คอร์ด dominant เซเว่น แล้วก็คอร์ด major หรือว่า major เซเว่น ก็ได้ครับ แล้วแต่เรา ทีนี้มาดูข้อสังเกตครับคอร์ดห้าเราจะไม่เล่นเป็น dominant เซเว่น เซเว่น อย่างเดียวก็ได้ เราจะเล่นเป็นคอร์ด alteration ต่างๆ จะเป็นพวก flat ไนน์ sharp ไนน์ นะครับ flat ไฟว์ sharp ไฟว์ ได้หมดเลยนะครับ ก็ตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ อีกประเภทหนึ่งที่เพื่อนๆจะเคยได้ยิน นอกจากจะมี two five one major แล้วจะมี two five one minor two five one minor คืออะไร อ่ะ เราก็ต้องมาทำความรู้จัก key minor ก่อน ทีนี้เราพูดถึง key A minor เนาะ ซึ่งเป็นคีย์ที่มีโน้ตแบบเดียวกันของ key C major เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันเหมือนกันยังไง มันเหมือนกันยังไงเราลองมาดูครับ มันก็เป็นโน้ต C A B C D E F G A ส่วน major scale ก็เป็น C D E F G A B C ถ้าเรามาลองซ้อนทับกันดู ผมให้ C major อยู่ข้างบน C major กับ A minor ก็คือโน้ตตัวเดียวกันที่จะมีโน้ตเหลื่อมกันอยู่ เห็นไหมครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นเนาะ ถ้ามือผมไม่บัง โอเค ลักษณะแบบนี้จะเห็นได้ว่า ตัวที่บอกความห่างของเสียงเห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลย อ่า ทีนี้ two five one minor ใช้งานยังไงนะครับ ก็ เหมือนกันกับ ทู ไฟว์ วัน Major ทุกประการยกเว้นคอร์ดที่นำมาใช้นะครับ หลักการคิดเหมือนกันแต่การใช้คอร์ดที่นำมาใช้ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าคอร์ดสองของคีย์ minor นั่นหมายความว่าเราจะใช้คอร์ด minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ เป็นลำดับที่ สอง ต่อไปส่วน ห้า คอร์ดที่ ห้า ในคีย์ minor ก็เป็น dominant เซเว่น ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆในคีย์ minor จะเป็นคอร์ด minor เซเว่น เนาะแต่ว่าการส่งเข้าหาคอร์ด minor หรือจะเป็นคอร์ด major การเล่น dominant เซเว่น จะให้เสียงที่นำเข้าไปถึงคอร์ดที่เราจะวิ่งเข้าหาได้มากกว่านะครับ จริงๆ ส่ง minor ก็ไม่ผิดครับ แต่ส่วนมากเขาจะใช้เป็น dominant เซเว่น เนาะส่วนคอร์ดหนึ่งถ้าพูดถึงคีย์ minor ก็ต้องเป็นคอร์ด minor ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูครับในในอ่าใน C major scale เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะว่าแต่ละคอร์ดทำหน้าที่อะไรบ้าง คอร์ด C เป็นคอร์ด major คอร์ดสองเป็น D minor นะครับ คอร์ดสามเป็น E minor คอร์ด F เป็น F major คอร์ดห้าเป็น G dominant ส่วน A ก็จะเป็น A minor นะครับ ส่วนนี่แหละครับ คีย์หลักก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงคีย์ A minor มันคือลำดับที่ หก ของคีย์ C นั่นหมายความว่ามันสัมพันธ์กันอยู่ แสดงว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น หนึ่ง คอร์ดที่ สอง ก็คือคอร์ดอะไรครับ อ่า ก็คือคอร์ด B half diminished หรือว่า B minor เซเว่น flat ไฟว์ นั่นเอง คอร์ดตัวนี้แหละที่เราจะเอามานำมาใช้เป็น ทู ไฟว์ ในคีย์ minor ในการส่งเข้าหาคอร์ด minor ต่างๆ ใช้หลักการคิดตรงนี้ก็คือลำดับที่ สอง ของคีย์ minor ต้องเป็นคอร์ด minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ ส่วน ห้า ก็จะเป็นคอร์ด dominant เซเว่น หรือว่าพวกคอร์ด alteration ต่างๆ แล้วก็จบด้วยคีย์ minor ทีนี้ยกตัวอย่างจะเล่นยังไงนะครับ ส่วนมากเขาจะชอบส่ง ทู ไฟว์ วัน เข้าคอร์ด minor เป็นส่งเข้าหาคอร์ดสองก็ได้ อย่างเช่นผมเล่นคีย์ C เหมือนเดิม ไปหาคอร์ด F major แล้วก็กลับมา C นะครับ อ่ากลับมา C เหมือนเดิม ผมอยากจะจะหาคอร์ดเพื่อจะวิ่งเข้าหาคอร์ด D minor ผมอาจจะใช้เป็นคอร์ดสองของ D minor คือคอร์ดอะไรครับ นับมา หนึ่ง เสียงก็เป็นคอร์ด E minor เซเว่น flat ไฟว์ จับแบบนี้ครับ แล้วก็ส่งด้วย dominant เซเว่น ครับ อ่า ก็จะเป็น ก็กลับมาที่คอร์ด C เหมือนเดิม แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือการใช้ two five one minor เพื่อเข้าหาคอร์ด minor ย้อนกลับไปอันแรกครับ two five one major เพื่อเข้าหาคอร์ด major เรามาใช้สลับสลับกันในเพลงสมัยใหม่นี้เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยิ่งเพลงของวงมีนนะครับ ผมจะเห็นว่าเขาเล่นเยอะมากอย่างเช่น ก็ก็ไม่รู้แต่ผมร้องไม่ถูกคีย์ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร two five one minor เออ major นะครับเนี่ยเห็นไหมส่งเข้าหาคอร์ด E major seven แต่ที่ฉันถามเธออ่า two five one นะครับป้ายผมอยากจะ two five one เข้าคอร์ดตรงเนี้ยผมก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ลักษณะการใช้ก็คือประมาณนี้ ส่วนแถมให้อีกนิดนึงสำหรับการใช้สเกลในการโซโล่เมื่อเจอคอร์ดลักษณะแบบนี้ค้างเสียงอยู่ ถ้าเป็นคีย์ C เราคิดเป็น two five one major แล้วก็ใช้ C major scale solo ได้ปกติเลยครับนะครับ ส่วนถ้าเป็น two five one minor ให้ใช้ minor scale solo นะครับ อย่างเช่นถ้าเจอคอร์ดนี้ ใช้ D minor solo ก็ได้ครับ D minor อืม อย่างเงี้ยนะครับ ใช้ได้ หรือว่าถ้าเจอคอร์ด half diminish หรือว่า minor seven flat five อย่างเงี้ยเราจะใช้โหมดเขาเรียกว่าเป็น Locrian ก็ได้ครับ ก็คือเป็นลำดับที่เจ็ดของสเกลประมาณนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปยังไงก็ท่านที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Joefy Channel ด้วยนะครับ Joefy Hendrix Channel นะครับสำหรับวันนี้คลิปเรามีเพียงเท่านี้ครับ ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ